อ้าว สวัสดีครับ คือเราแก๊งไหมครับจะมาสอน เข้ารับเป็นเพื่อน LlNE นะครับ เข้าใน LlNE มี LlNE มากมาย ก็อยากเล่นใครมีเล่นเกมเศรษฐี มาเล่นแต่ ชวนเพื่อนได้นะครับ มาชวนเพื่อนได้กันครับ แป๊บหนึ่ง นี่มาชวนเพื่อนในดีก็ได้ เพราะผมใช้แปดโทรศัพท์ ครับ นี่ฮะ 24273925นี่ไม่ใช่ครับกดผิด 02443 0อ๋อ 242อันนี้ เป็นอันนี้ ชื่อผม ขึ้นมาเองนะครับ
เสื้อผ้าเปียกเอาใส่เครื่องซักผ้าแล้วเหรอลูก
ครับ
แม่จะได้ซัก
เราเป็นเพื่อนได้
ลองดูในบ้านมีเปล่า
วันนี้ ก็รับเป็นเพื่อนได้เล่นใครชวนมีใครเล่นเกมเศรษฐี รับเป็นเพื่อนไลฟ์ดีก็ได้ แบบผมใช้แบบ รับเป็นเพื่อนแบบโทรศัพท์นะครับ ก็อยากได้ไลน์ของผมเราผมทิ้งใต้คลิปก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว กดไลค์กดแชร์ต้นท้ายขอบคุณมากครับ